มีคน
ไอ้มาจับเนจ้าแบบ
ถาม มีคนถามว่าจัสตินรับบทเป็นน้องคาเรลน้องชายของเจ้าหญิงหรือเปล่านะ
อุ้ยต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้นละอันเนี้ย
โอ้ต้องลุ้นอีกเหรอ เนาะต้องลุ้นอยู่อีกเนาะ คือยังต้องลุ้นอยู่อีกไหมคือเผื่อใครอยากดูเบกกี้บ้างไหมก็เดินมาด้วยกัน
ดูหน้าจอดูหน้าจอ
นี่แหละค่ะ
โอ้โห
โอ้
เอาติดติดที่ฝาบ้านเนาะ ใช่
คือคือมีกรอบไหมสีทองอ่ะ
เออจริง edit ให้แฟน edit อ่ะบอกให้แฟน edit หน่อยแคปแล้วไป edit
จะได้ดูถ่ายคู่ไหมคะ
สวยมาก ลุ้นค่ะ
ต้องลุ้นเอาจะทันไหมเหลือเจ็ดนาที
ตอนนี้เหลือเจ็ดนาที
คืออะไรอ่ะจะเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
หนึ่งชั่วโมงอะไรหนึ่งชั่วโมง
น้อยจัง คนเขาอยากดูยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำ
บ้าน เอ เอ็ม
ตามติดชีวิตเลยล่ะ
บ้าน เอ เอ็ม